วันนี้เราจะมาทำกิมจิผักกาดขาวค่ะ ก่อนอื่นเลยก็คือล้างผักกาดขาวให้เรียบร้อยแล้วก็ตัดเป็นชิ้นให้เรียบร้อยตามใจชอบนะคะ แล้วก็มาโรยเกลือแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันไม่ขยำนะคะ แค่คลุกเคล้าให้เข้ากันเลิกพักไว้ก่อน ระหว่างนั้นเราก็จะมาตักแป้งสาลีอเนกประสงค์เติมน้ำตาลลงไปผสมให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เติมน้ำค่ะ แล้วเราก็จะนำไปตั้งไฟนะคะ กวนให้แป้งเหนียวได้ที่เลยเด้อ ตั้งไฟเราใช้ไฟกลางนะคะ ระหว่างนั้นก็คือ กวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเหนียวได้ที่จนแป้งสุกเลยนะคะ เนี่ยก็จะได้ที่ละ เราก็จะนำไปพักไว้ให้เย็นนะคะ ระหว่างนั้นเราก็จะมาเตรียมเครื่องรอปั่นหอมกับกระเทียม เทน้ำแป้งที่กวนไว้ผสมกับน้ำปลานะคะ นี้น้ำแป้งเย็นแล้วเด้อ ก็ผสมกับน้ำปลา แล้วก็มาปรุง คลุกเคล้ากับพริก แล้วก็มาใส่หอมใหญ่ แล้วก็มาใส่หอมใหญ่กับ กระเทียมสับนะจ๊ะ ก็คลุกเคล้าทุกส่วนผสมให้เข้ากันเด้อ หลังจากนั้นก็มาใส่ต้นหอมนะคะ ให้มันมีสีสัน วันนี้เราไม่มีแครอทนะ เราก็ไม่ใส่แครอทเด้อ ก็ระหว่างนั้นก็นำผักกาดขาวที่ คลุกเกลือไว้ล้างทำความสะอาด5น้ำนะคะ ก่อนจะมาถึงขั้นตอนนี้ ล้าง5น้ำแล้วก็พักไว้ให้ผักกาดขาวหมาดนะคะ แล้วก็นำมาคลุกกับเครื่องแบบนี้นะคะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วใครมีโหลก็ใส่โหล ใครมีกล่องก็ใส่กล่อง เราไม่มีนะจ๊ะ เราก็ใช้กะละมังแบบนี้ แล้วก็ เทเข้ากะละมัง ให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีการแตะแตะแตะให้มันแบบแน่นๆนะคะ ระหว่างนี้เราจะ ทำแบบนี้ให้มันทั่วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำกิมจิมันจะซึมออกมาอีกนะคะ เราก็จะปิดพลาสติกแรปแล้วก็นำไปเก็บไว้ในตู้เย็น ก็สามารถทานได้ตั้งแต่ตอนนี้ พรุ่งนี้มะรืนจนเปรี้ยวตามใจชอบเลย